โอเคครับก็กลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็เป็นคลิปที่3ต่อจาก2คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับ ผมมาอยู่กันนะครับ ยังคงอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่แถวถนนติวานนท์นะครับ ก็ ใกล้สุดนะครับ ก็จะเป็นซอยเรวดีนะครับ ซอยเรวดีนะครับ ก็เป็นอีกซอยหนึ่งครับที่เลื่องชื่อในการกดงานยาก แล้วก็งานค่อนข้างที่จะวิบวับกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีบิ๊กซีนะครับ แล้วก็ KFC ไดทูนะครับ แล้วก็ ร้านอาหารต่างๆนะครับ แถวๆหน้าโรงพยาบาลศรีธัญญานะครับ เมื่อกี้นะครับ งานเด้งลอยไปแล้วหนึ่งงานนะครับ ก็ ยังไม่พร้อมกดนะครับ เดี๋ยว ผมเติมตังค์แป๊บ หางานตัดเครดิตก่อนนะครับ เราก็จะได้งานแถวนี้นะครับ ก็จะเป็นงานร้าน ซูชินะครับ แล้วก็ KFC ไดทูแล้วก็งานในบิ๊กซี ติวานนท์นะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วเรามาซอยงานรอกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้งานแล้วนะครับ ก็จากบ่าย 3:55นะครับ ตอนนี้บ่าย 3:58นะครับ ผ่านไป3นาทีนะครับ ก็ได้งานตัดเครดิตนะครับ เป็น ร้านแมคโดนัลล์นะครับบิ๊กซีติวานนท์นะครับ ก็ ไม่เกินความคาดหมายนะครับ ก็งานก็จะอยู่ละแวกแถวๆนี้นะครับ1 กิโลนะครับ ไปส่งกันไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ก็เป็นซอยนครอินทร์ 6นะครับ อยู่แถวละแวกนี้นะครับผม ตัดเครดิตนะครับ238 บาทนะครับ กดยืนยันไปรับอาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารให้ลูกค้ากันที่ในบิ๊กซีติวานนท์กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบงานตัดเครดิตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งานนี้ เครดิตก็เหลือ800แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมไปอีก25 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขี่รถเข้าไปนะครับ รับงานแถวแถว ซอยเรวดีนะครับ เป็นซอยที่ เลื่องลือในการกดรับงานอย่างวิบวับเลยนะครับ งานนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่ ซอยเรวดีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ลือลั่นกันสำหรับการรับงานของ ไลน์แมนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ซอยเรวดี 17 นะครับ หน้าเซเว่นนะครับ ก็จะเห็น พี่ๆน้องๆนะครับมาคอยกดงานกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกดงาน เฮ้ยมือดำมากเลย โอ้ ชิบหาย ไม่ได้งานเลยกู มือดำนะครับเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรามาปาดงานของเร็วดีเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้งานแล้วนะครับ ผมว่าคนอื่นเขาได้งานไปแล้วนะครับ ผมเพิ่งจะได้นะ <laughs> โอ้ ได้งานนะครับ เป็นงานร้าน คาเฟ่อเมซอนบิ๊กซี รัตนทิเบศนะครับโอ้อยู่ตรงนู้นเลยนะ ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางนะครับ ไปรับอาหารให้ลูกค้า กันปลายทางกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา ทุ่ม 47 นาทีแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาทำงานอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะ3 ทุ่มนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ งานนะพามาแถว แยกเทสโก้โลตัสแครายนะครับ ฝนตกนะครับ ก็เปียกกันไปเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ตกแรงมากนะครับ ก็ลุยฝนกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ยอดนะครับ 1,097 บาทนะครับ ก็ ยังเหลืออีกหนึ่ง โอ้ เรียบร้อยนะครับ ได้งานแล้วนะครับ โอ้ตัดเครดิตนะครับ667 บาทนะครับ สวรรค์ทรงโปรดนะครับ ได้งานเลยนะครับ รายรับนะครับ105 บาทนะครับ คาดว่านะครับเราน่าจะทำยอด 1,200 บาท ตามเป้าหมายได้นะครับ ระยะทางไปรับก็ไกลพอสมควรนะครับ ก็ 5.62 กิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ อันนั้นนะครับ ก็ ไปได้หมดนะครับ ปลายทางนะครับเป็น ปากเกร็ดนะครับโอ้สบายมากครับ แบบนี้ก็เข้าทางนะครับ ได้หมดนะครับผม ยอด100 กว่าบาทนะครับ อ๋อ เป็นร้านพิซซ่านี่เองนะครับ ก็ ไม่ต้องรีบไปนะครับ นานอยู่แล้วนะครับผม ร้านนี้นะ เคยเข้ารับนะครับ งามวงวาน หลังมอธุรกิจบัณฑิตนี่เองนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้านะครับ แถวไหนเนี่ย เกือบถนนสงประภานะครับ ก็เลียบคลองประปาไปนะครับ ก็ ไม่ได้ไกลสำหรับผมเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับผม โอเคครับ ได้งานแล้วนะครับ กดยืนยันไปรับอาหารนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรอร้านลิโก้อิตาเลียนฟู้ดนะครับ ที่ หลังมอธุรกิจบัณฑิตเลยครับ โอเคครับ ก็มาถึงยังต้นทางนะครับ ก็ ร้านลิโก้อิตาเลียนพิซซ่านะครับ กดก่อนนะครับ กดถึงร้านอาหารเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้เวลารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ ก็ 1 2 3 3 รายการนะครับ667 บาทนะครับ งานนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เวลา สองทุ่ม 1 นาทีแล้วนะครับ ก็ เหลือเวลาอีก1ชั่วโมงนะครับ ที่เราจะปั่นงานกันนะครับ อันนี้105 บาทนะครับ เดี๋ยว เราไปส่งให้ลูกค้านะครับ กันที่ น่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับ เกือบถึงปากเกร็ดนะครับ มาดูนะครับวันนี้นะครับ จะทำยอดตามเป้าหมาย 1,200 บาทได้ไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาใช้เวลารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เวลา สองทุ่ม 57 นะครับ ก็ สามทุ่มอีก 3 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงปลายทางของงานสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น โรงแรมนะครับเดอะวิวในซอยแจ้งวัฒนะ 14 นะครับ เดี๋ยวผมขอจบงานก่อนเลยนะครับ ระหว่างรอลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าจ่ายตังค์หมดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมี เก็บตังค์จากลูกค้าแม้แต่1บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมทำสำเร็จนะครับ ก็จากตอนเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ ทั้งหมด ทำได้ตามเป้าครับ 1,229 บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมเครดิตเพิ่มครับ ให้เป็น 500 นะครับ อันนี้เติมไปก่อนนะครับ ก็ถือว่า challenge ตัวเองสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ได้งานราคาดีอยู่ ในคลิปที่แล้วครับ ช่วงเที่ยง 11 โมงถึง บ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ หรือว่าประมาณ 10 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ ก็ได้งานราคาดีอยู่นะครับละแวกแถวๆบางตะไนแถวๆเซ็นทรัลแจ้งนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ เราวิ่งไปทั้งหมดกี่งานนะครับ ระหว่างรอลูกค้าลงมารับอาหารนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ก็ 24 งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็วิ่งกัน ทั่วจังหวัดนนท์เลยนะครับ 24 งานนะครับ กับยอด 1,200 บาทนะครับ เดี๋ยวมารอลูกค้ากันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ปากเกร็ดหลักสี่นะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับ ก็ ยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงาน สำหรับวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองทุ่มห้าสิบเก้า สามทุ่มพอดีนะครับก็เดี๋ยวขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าร้านค้าเขาปิดกันหมดแล้วนะครับก็ ผมก็ปิดแอปนะครับเรียบร้อยนะครับก็ ไม่รับแล้วนะครับ ขยับไหม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ตั้งแต่เช้านะครับ ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับ สามทุ่มนะครับ